ส่องชีวิตพระเอกดังหลังโบกมือลาช่องมากสีผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ จากกรณีพระเอกหนุ่มพอร์ช ศรัณย์หรือคดีเก่า เอาผิดกับอดีตแฟนสาว ดาวพิมพ์ทองทำร้ายร่างกายปาแก้วใส่จนเอ็นข้อมือขาดตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น เกี่ยวกับเรื่องล่าสุดหนุ่มพอร์ชได้อัปเดตในส่วนของคดีความที่ว่าได้มอบให้ทนายเป็นผู้ดำเนินการเพราะว่าส่วนตัวไม่รู้เรื่องไม่ได้คุยกันแต่ถ้าไกล่เกลี่ยหรือเคลียร์กันได้ก็ดีไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนัดอะไรด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างแต่ก็ไม่ได้เจอหน้ากันก็ดีแล้วเพราะว่าไม่อยากไปโฟกัสกับมันเยอะเพราะว่าตอนนี้เน้นการทำงานเป็นหลักตั้งแต่เป็นนักแสดงอิสระก็งานเยอะขึ้นตั้งแต่เป็นฟรีแลนซ์ก็แฮปปี้ดีงานรุมเพียบออกรายการต่างๆก็สนุกดีเหมือนกันได้ปลดปล่อยเวลาที่จะรับงานก็ไม่ต้องปรึกษาผู้จัดการตลอดเพราะว่ามีหลากหลายที่ค่อนข้างเยอะตอนนี้ก็มีละครรับไว้แล้ว2เรื่อง